ฮะ แต่เช้าเลยเหรอ โอ้ ภารกิจของเราครับ One Friday at Huahin ซิ่ง ATV ที่หัวหินซาฟารีและช้อปปิ้งดีๆที่ตลาดน้ำหัวหิน ขอแต่งตัวก่อนแล้วกันนะครับ
อ้าวยศเพิ่งตื่นนะ
โหไม่ได้เพิ่งตื่นมาสักพักแล้ว
อ้าวไปไหนมา
คือจริงๆอาจจะอยากจะพักชิลๆอยู่ไงแต่ทีเนี้ย
แล้ว
มีคนมาเคาะประตูแล้วก็ยื่นกล่องสี่เหลี่ยมๆมาให้
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าตอนนี้เราเข้ารายการแล้ว
ใช่สิ
แล้วเราจะไม่ทักทายคุณผู้ชมก่อนเหรอคะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจอนั่น Journy นะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวที่เดียวจบเลยนะครับทาง True Life TV True Vision ช่อง 69 นั่นเองครับ
ว่าแต่ภารกิจมันง่ายไปหรือเปล่าบอสแลดูจะแบบ
แหมพูด
ดูถูกนี่นิวกับยศหรือเปล่าคะบอส
คือมันจะง่ายหรือไม่ง่ายอันนี้ก็ยังไม่รู้นะแต่ที่สำคัญคือต้องขอพูดถึงห้องพักที่เราพักเมื่อคืนก่อน
บรรยากาศบอกว่าสุดยอดมากค่ะเป็นไงเมื่อคืนเห็นว่านอนไวมากเข้าห้องแต่4
โอ้
ทุ่ม
ใช่คือบรรยากาศดีครับแล้วก็บรรยากาศภายในห้องนี้หรูหรามาก และมีอ่างจากุซซี่แอบลงไปแช่แล้วด้วย บรรยากาศที่นี่ครับต้องบอกเลยว่าพอเราเดินลงมาข้างล่างใช่ไหมมีสระว่ายน้ำให้เราได้แบบว่าเล่นด้วยและที่สำคัญเดินออกไปอีกนิดนึงเป็นทะเล
ค่ะ แน่นอนนะคะเพราะว่าที่เราอยู่ตรงนี้คือ Marrakesh Resort Huahin and Spa นั่นเองค่ะ
ครับ
หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถมาที่นี่แบบเราได้เหมือนกันนะ
โอ้โหแน่นอนใครที่ชอบถ่ายรูปเหมาะเลย
และสำคัญ รีสอร์ทที่นี่นะคะเป็นสไตล์แบบโมร็อกโกแล้วก็เป็นที่เดียวในเมืองหัวหินด้วย
ว้าวเพราะ
และสำคัญ ระเบียงห้องค่ะสามารถชมวิวทะเลได้เพราะว่าที่นี่ติดกับทะเลหัวหินนั่นเอง
ใช่แล้วคือมองจากระเบียงออกมานะครับมุมพาโนรามาเลยคือเห็นทะเลเห็นแบบวิวสวยงาม ใครที่ชอบถ่ายรูปอย่างที่บอกไปว่าเหมาะแน่ๆ สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็อัพอินสตาแกรมอวดเพื่อนๆได้เยอะแยะเลย
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถมาสัมผัสบรรยากาศแบบเราทั้งสองคนได้นะคะวันหยุดพักผ่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะเดินทางมาใกล้มากนะคะและสำคัญเหมาะกับการพักผ่อนแบบครอบครัวด้วย
ใช่ แบบสงบสงบ
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะกับ Marrakesh Resort Huahin and Spa ค่ะ
ใช่แล้วครับ แม่แต่พูดถึงที่พักของเราแล้วนะฮะภารกิจของเราในวันนี้
หมูหมูอ่ะพูดเลย
โหหมูหมูคือบอสสั่งมาบอกว่า
หมูหมูอ่ะ
Friday at Huahin
ใช่ใช่
ซิ่ง ATV ที่ซาฟารีหัวหิน และเดินช้อปปิ้งดีๆที่ตลาดน้ำหัวหินด้วย
วันนี้จะได้ขับ ATV
ใช่แล้วแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้ง
ได้ไปเที่ยวตลาดน้ำ บอสคะมันง่ายไปหรือเปล่าแค่ขับ ATV แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งหัวหินสบายมากเลยพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
งั้นอย่างแรกเลยเราต้องไปหาสถานที่ที่มี ATV และไปขับ ATV กัน
พร้อมแล้วนั้นเราไปกันเลย
ปะ